สวัสดีครับ วันนี้มาเต็มพิกัดเลย หลังจากรอคอยกันมานานแสนนาน วันนี้เพิ่งได้ฤกษ์นี่ครับเป็น gimbal สำหรับมือถือ หรือถ้าภาษาบ้านๆเรียกก็ไม้กันสั่นสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ทั้งหมด 3 รุ่นที่เคยเปิดกล่องรีวิวมาขยับตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่เต็มโต๊ะไปหมดเลย ก็มีตัวแรกอันเล็กก็คือ iSteady X นะครับ ส่วนอันที่ 2 นี่เป็น iSteady Mobile Plus แล้วก็อันสุดท้ายอันใหญ่สุดเนี่ยเป็น iSteady Multi นะครับ มีชื่อบอก หลายคนก็รอคอยนะหลายคอมเมนต์นะถามว่าเมื่อไหร่จะเปรียบเทียบคลิปเปรียบเทียบมาหรือยัง วันนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ ดูคู่มือนะเล่มแรกนะฮะอันเล็กสุดนะครับเป็นของ iSteady X นะครับ คู่มือเล็กๆกระทัดรัดนะฮะ แล้วก็อันที่2นะครับเป็นคู่มือของ iSteady Mobile Plus นะครับ ก็เป็นเล่มใหญ่ขึ้นมาแต่บางนิดเดียวฮะ บางๆ ไม่หนานะครับ อันที่3นะฮะเป็นของ iSteady Multi นะครับ ความหนาต่างกัน ซึ่งหลายคนก็จะไม่ค่อยอ่านคู่มือกันเท่าไหร่นะ แต่พี่แนะนำควรอ่านเพราะว่าจริงๆที่มันหนาว่ามันมีภาษาอื่นด้วย โดยหลักๆ ภาษาอังกฤษที่เราอ่านก็มีแค่นี้ประมาณ 15 หน้านะ ก็จะบอกฟังก์ชัน บอกการตั้ง balance บอกสเปคต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ ที่เอามาเปรียบเทียบกันให้ดู 3 อันเนี้ย เพราะว่าจริงๆ หลักๆ แล้วอ่ะพื้นฐาน basic มันเหมือนกัน มันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ คือถ้าเรารู้จักไอ้ตัวเนี้ยก็เท่ากับรู้จักตัวอื่นๆ ถ้าใครมีครบ 3 ตัวเหมือนพี่ก็ควรจะอ่านทั้ง 3 อันนะ เพราะว่าอ่านอันที่ 1 อันที่ 2 ก็จะเร็วขึ้น อันที่ 3 ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกัน มาดูสเปคคร่าวๆนะฮะ มองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วใช่ปะตั้งอยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะครับ ชึบเปิดแล้วนะครับ นี่อันนี้ด้วย ชึบ อันนี้ไม่มีเสียงนะหันหน้าไปให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ อันสุดท้าย ชึบโอเค สังเกตง่ายๆเลยนะฮะ ขนาดของไซส์เนี่ย ดูดิ มาดูเป็นสเปคกันเลยแล้วกันนะฮะ เริ่มที่น้ำหนักนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กเนี่ย น้ำหนักของตัว body มันอย่างเดียวนะฮะอันนี้ไม่รวมโทรศัพท์นะ น้ำหนักตัว body มันแค่ 259 กรัมนะครับ น้ำหนักนี่ประมาณเท่ากับโทรศัพท์มือถือไม่ได้หนักเลยอะเบามากนะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัดพอดีมือเลย อ่ะตัวนี้ แล้วก็ตัวอันเนี้ยขาตั้งเนี่ย บังหน้าปะ ขยับนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะทีละตัวขาตั้งมันเห็นไหมมันก็จะสั้นๆเล็กๆพอดีมือนะครับถ้าเราไม่ใส่ขาตั้งก็ได้นะถือแบบนี้เลยก็ได้แบตเตอรี่มันสามารถใช้ได้นานนะครับชาร์จ1ครั้งเนี่ยเท่าที่ทดสอบนะตามสเปคของมันคือใช้เวลาในการชาร์จประมาณ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงประมาณ3ครึ่งแล้วกันมันจะอยู่ได้นาน8ชั่วโมงนะแล้วก็สามารถรับน้ำหนักโทรศัพท์มือถือได้ที่280 กรัมนะครับประเด็นหลักๆของมันก็คือตัวนี้นะครับมันเป็นแบบ3แกนแกน pan นะครับ pan คือตัวข้างล่างเนี่ยสามารถหมุนได้320 องศานะครับสมมติว่ามันถ่ายหน้าพี่ใช่ป่ะ มันหมุน320 องศานะครับแล้วก็โลก็ได้320 องศาเหมือนกันแล้วก็ทิวนะฮะก็คือก้มเงยเนี่ยก็320 องศานะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยได้อย่างละ320 องศาหมดเลยลองมาดูอันที่2นะครับดูขนาดไซส์ ต่างกันนะฮะอันนี้หนัก259นะครับอันนี้หนัก495ประมาณเกือบ2เท่านะฮะสำหรับการชาร์จ1ครั้งนะฮะจะได้เยอะกว่านะครับ iSteady X อันเล็กเนี่ยได้8ชั่วโมงส่วนอันเนี้ย iSteady Mobile ได้12ชั่วโมงนะครับลองนึกนะวันหนึ่งเราถ่ายไม่ถึง8ชั่วโมงอย่างพี่ชาร์จครั้งหนึ่งนะใช้ประมาณบางทีอาทิตย์หนึ่งอะถึงจะมาชาร์จใหม่มันจะมีไฟสัญญาณบอกนะครับอย่างเงี้ยไฟ2จุดเนี่ยมันคือไฟบอกแบตเตอรี่นะครับหลายวันแล้วยังเหลือ2ขีดยังเหลือ2จุดอยู่เลยนะครับบางทีแบบชาร์จแล้วใช้จนลืมอะแต่ต้องดูบ่อยๆว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันเหลือเท่าไหร่แล้ว3จุดก็ประมาณจุดละ2ถึง3ชั่วโมงแต่มันใช้ได้นานจริงฮะอย่างนี้12ชั่วโมงเนี่ยพอๆกันนะอาทิตย์หนึ่งชาร์จทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างเราใช้บางครั้งก็10นาที5นาที15นาทีอ่ะไม่เกินเนี้ยอย่างมากตอน1ครั้งนะครับกว่าจะครบ12ชั่วโมงนานเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักโทรศัพท์มือถือนะครับได้280 กรัมเท่ากันใหญ่กว่านะครับแต่รับน้ำหนักโทรศัพท์ได้เท่ากันความใหญ่และรับน้ำหนักเท่ากันนะทำให้มันสามารถใช้ได้นานมากขึ้นเป็น12ชั่วโมงนะแล้วก็จริงๆแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น 3,600 มิลลิแอมป์นะอันนี้แค่ 2,000 นะครับอ่ะมาดูฟังก์ชันนะครับตัวนี้นะครับสามารถหมุน pan ได้600องศาอันนี้320นี่คือจุดเริ่มต้นนะรอบหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะฮะพร้อมไป หนึ่งรอบ ปะ คือรอบหนึ่งคือ360ใช่ป่ะอันนี้คือได้600องศานะครับ ชึบ กด trigger 2ครั้งมันก็จะกลับมา position เดิมนะครับให้ดูขามันนะฮะขาตัวนี้ กับขาตัวนี้ ใกล้เคียงกันนะ แต่ขาตัวนี้นะครับ โอ้ล้นจอเลยเนี่ยครับ ขายาวมาก เอาแค่ขาตั้งนะ เนี่ยฮะ เป็นเหล็กด้วย ตัวใหญ่สุดคือ iSteady Multi นะครับทำไมมันถึง Multi เพราะว่ามันสามารถใส่ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือและกล้อง Compact นี่คือจุดเด่นของตัวนี้นะฮะ แต่วันนี้นะครับทั้ง 3 ตัวพี่จะใส่โทรศัพท์มือถือเพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบนะฮะ ตัวนี้นะฮะน้ำหนักอยู่ที่ 530 กรัม อันนี้อยู่ที่แค่ 495 ใช่ปะยังไม่ถึง 500 เลย แต่นี้น้ำหนัก 590 กรัมนะครับ แล้วก็ในการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้นาน 8 ชั่วโมง เท่าอันเล็กสุด มีอันนี้นะฮะที่ได้ 12 ชั่วโมง อันนี้ใหญ่ทำไมได้แค่ 8 ชั่วโมง เพราะว่ามันรับน้ำหนักมากกว่านะครับ ใช้แบตเตอรี่ 3,600 มิลลิแอมเท่ากับอันนี้ แต่ฟังก์ชันมันจะดีกว่าตรงที่มันสามารถใส่ได้ทั้งกล้อง Compact และใส่ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ 2 อันเนี้ยฟังก์ชันเท่ากันก็คือ pan ได้ 600 องศานะครับ นี่ หมุนไปเลย 600 องศา หมุนจนลืมอ่ะ อ่ะ แล้วก็ทิวนะครับ 320 นะฮะ อย่างเงี้ย ดูดิ คือเกือบ อันนี้ก็คือได้ 320 องศานะครับ ดูดิ หันหน้าไปกลับด้านโน้นแล้วใช่ไหมแล้วก็หันมาอีก นี่คือ 320 องศานะครับ ชึบชึบ ตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องรองรับกล้อง compact ด้วย ก็ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดนะครับ 400 กรัมใส่พวก Sony RX 100 นะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้สัมพันธ์กับ Sony ถ้าเอากล้อง Sony มาใส่ โดยเฉพาะ RX 100 นะเหมือนเขามาคู่กันเลย ปุ่มซูม ปุ่มถ่าย ปุ่ม Record อะไรพวกนี้มันสามารถร่วมงานทำงานกับตัว RX 100 ได้ โดยที่เขามีนี่ครับ เขามีสาย USB ที่ต่อกับ body นะครับเนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามันจะมีพอร์ตให้เสียบ USB นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ไปต่อเข้ากับกล้อง มันก็จะสามารถควบคุมกล้องได้ด้วยนะครับ เจ๋งปะคือที่ชอบตัวนี้คืออย่างนี้แหละนะครับ อ่ะมาดูปุ่มนะฮะ ปุ่มทั้งหมดที่มีของตัวนี้นะครับ ด้าน Control นะ มีแค่ Joystick นี่คือ joystick อันใหญ่นะครับ แล้วก็ปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม control มีแค่ 3 ปุ่ม แล้วก็ปุ่มซูมอยู่ด้านข้าง แค่นี้จบ แต่ฟังก์ชันมันครบนะฮะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่พกติดตัวตลอดเวลา เพราะว่าเวลามันพับนะฮะ เอาโทรศัพท์ออก เนี่ย เราหมุนล็อกได้นะครับ ล็อก ล็อก แล้วก็ ถ้าใส่โทรศัพท์นะฮะเราล็อกทุกแกนอย่างนี้ได้มันจะค้างอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ย โทรศัพท์ก็จะยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมได้ เคสที่เราเห็นว่าอันนี้คือปิดเครื่องแล้วนะครับสามารถถือโทรศัพท์อย่างเงี้ยได้เป็นไมค์เซลฟี่ได้อะแต่ถ้าเราเอาโทรศัพท์ออกเราสามารถเก็บได้เล็กกว่านี้นะครับคือมันสามารถก้มลงไปได้อีกนะครับพอก้มลงไปปุ๊บเนี่ยครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดีเลยแล้วก็ ล็อกไว้แล้วก็ นี่ฮะอันนี้ก็ล็อกอีกรอบหนึ่งคือสามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้ เนี่ย เทียบขนาดกับ โทรศัพท์มือถือเห็นป่ะฮะ ความยาวเท่ากับโทรศัพท์อะ ที่ชอบมันเพราะว่ามันพกไปไหนมาไหนได้ไปกับเราได้ทุกที่อ่ะแล้วมันมีฟังก์ชันครบเท่ากันนะครับ ปุ่มอันที่2นะครับจะสังเกตเห็นว่าปุ่ม Control อันเล็กมีแค่3ใช่ป่ะนี่มี joystick มี1อันนะครับแล้วก็มี zoom in zoom out นะครับปุ่ม control แล้วก็ปุ่มเปิดปิดปุ่ม power นะมี4ปุ่ม มีแค่4ปุ่มแล้วก็มีข้างหน้าเพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ คือเป็นตัวกด reset เวลาแบบถ้ามันเอียงมาอะไรเงี้ยก้มมันเงยหรือมาอะไรอยู่เงี้ยก็ตึบตึบ2ทีเนี่ยมันก็คือ reset กลับมา position ปกตินะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันก็คือกด2ทีเหมือนกันตึ๊บตึ๊บมันก็จะมาค่าปกติเหมือนกันนะครับ zoom in zoom out นะฮะก็มีเหมือนกันทั้ง3ตัวมีเหมือนกันหมดฟังก์ชันของตัวนี้นะครับมีเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับตัวนี้เหมือนกันทุกอย่าง zoom in zoom out มี joystick ปุ่มโหมดแล้วก็ปุ่ม power นะครับแล้วก็มีตัว trigger อยู่ข้างหน้าไม่ต่าง ตัวปุ่มโหมดตัวนี้ถ้าโหมดปกตินะฮะมันจะเป็น pan follow คือเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะ follow แต่เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ย ทิวคือการก้มเงยเนี่ยมันจะไม่ไปมันจะอยู่ position เดิมแล้วก็ถ้า2ทีตึ๊บตึ๊บทิวก็ตามเห็นไหมฮะ pan ก็ตามเป็น tilt pan follow ถ้า3ทีนะครับ1 2 3มันก็จะเป็น all lock นะฮะเนี่ยเห็นปะ pan ก็ไม่ไปทิวก็ไม่ไปถือยังไงมันก็จะนิ่งอยู่กับที่อยู่ที่เดิมนะครับกด4ทีก็จะเป็น all follow นะครับ1 2 3 4ก็ก้มเงยมันก็ จะเป็น all follow สิ่งที่จะบอกนะฮะถ้า2แกนอ่ะมันจะ all lock ไม่ได้1 2 3คือเวลาเราเดินเนี่ยมือเราอาจจะขยับไปข้างหน้าเห็นปะพอเราขยับไปข้างหน้ากล้องของโทรศัพท์มันยังอยู่ position เดิมพอเราเดินอ่ะสมมติเราขยับอย่างเงี้ย อาจจะซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเงี้ยเห็นปะ กล้องของโทรศัพท์มันยังอยู่ที่เดิมแต่ถ้ามีแค่2แกนเนี่ยถ้ามือเราขยับมันก็จะขยับตามหลายคนคิดว่าแกนมีไว้เพื่อ pan tilt roll แค่นั้นเองแต่ความจริงแล้วมันคือเอาไว้ป้องกันการสั่นสะเทือน คือถึงแม้ว่าในนี้มันไม่ได้บอกโหมดเหมือนพวกนี้นะในนี้มันจะมีตัวโหมดมันเนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่า กด1ทีเป็นอะไรกด2ทีเป็นอะไรกด3ทีเป็นอะไร4ทีเป็นอะไรนะครับแต่อันนี้มันไม่มีแต่มันซ่อนอยู่ข้างในครับซึ่งในตัวคำสั่งที่บอกว่า pan follow pan tilt follow all lock หรือ all follow เนี่ยมันจะมีบอกในแอปคือเราสามารถตั้งในแอปก็ได้ถ้าเราใช้แอปก็คือเราสามารถตั้งได้เลยว่าจะให้ตัว gimbal หรือไม้กันสั่นเหล่านี้อยู่ในโหมดไหนแล้วมันก็จะมีบอกว่าถ้าเราจะตั้งด้วยตัวเราเองเนี่ยเรากดตัวไหนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้อันนี้คือข้อดีของมันนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอันหนึ่งที่2ตัวนี้ไม่มีนะสำหรับคนที่ชอบถ่ายแนวตั้งถ้าเรากด1ทีนะกด power 1ที มันเป็นแนวตั้งให้อ่ะ2อันนี้ไม่ได้นะครับ2อันนี้ต้องกดอีก1ที ฟึบเป็นแนวนอนเดี๋ยวมาดูอันนี้นะฮะถ้าเราอยากจะถ่ายแนวตั้งนะครับเราต้องหมุนอันนี้ให้เป็นแนวตั้งเองถอดออกก่อนนี่ครับเราต้องหมุนอันนี้ให้เป็นแนวตั้ง เนี่ยครับมันจะมีลูกศรบอกอยู่ว่าให้เราหมุน rotate ได้นะครับก็หมุนตามลูกศรนะครับเนี่ยครับ1 45อีก1เป็นแนวตั้งเนี่ยครับคือถ้าเราอยากจะถ่ายแนวตั้งนะครับเราก็ต้องใส่แนวตั้งเข้าไป ชึบตั้ง balance ให้เป็นแนวตั้งซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถยืดหดได้นะครับ อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็น balance ที่เป็นแนวตั้งนะครับคู่มือเขาก็จะมีบอก อันใหญ่2อันนี้ที่ได้เปรียบก็คือตัว roll นะครับตัว roll คือตัวหมุนเนี่ยเพราะว่าตัวเล็กเนี่ย มันไปอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยมันได้แค่นี้ส่วนตัวใหญ่เอาตัวนี้แล้วกัน เราสามารถถือแบบนี้ได้อะ นี่คือจุดเด่นของ3แกนนะครับแล้วก็มันสามารถเดี๋ยวจะให้ดูโลนะครับ มันสามารถหมุนแบบนี้ได้เลย เนี่ยฮะ แต่ถ้าตัวเล็กถ้าจะโลแบบนี้ต้องเข้าไปทำในแอปนะฮะในแอปถึงจะทำได้นะแต่ละอันก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะฮะเรื่องความสะดวกคือพี่ก็จะยกให้ตัวนี้ให้กับตัวเล็กสะดวกที่สุดแล้วนะครับสำหรับการใช้งานถ้าใครต้องการใช้งานเป็นการใช้งานแบบทุกวันอ่ะเอาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาอะไรเงี้ยแนะนำว่าตัวนี้นะครับตัวเล็กเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดนะฮะในการพกพาเพราะว่ามันสามารถพกพาได้ง่ายแต่2อันเนี้ยพี่คิดว่ามันเหมาะกับงานที่ค่อนข้างจริงจังมากขึ้นที่ต้องการความเนี้ยบนะฮะเพราะว่าตัวแกนทั้ง3แกนของมันเนี่ยมันดีกว่าครับตัว iSteady Multi นะจะสังเกตว่า แกนอีกอันหนึ่งอยู่ข้างหลัง ข้อเสียของมันก็คือเราอาจจะมองไม่เห็นภาพทั้งหมดนะฮะ แต่ข้อดีของมันก็คือเราอยากใช้เลนส์วายเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่บัง หลายคนถามว่าใช้เลนส์วายแล้วมันบังไหมอะไรเงี้ย ไม่มีอันไหนบังนะครับ อย่างอันนี้เหมือนกัน อันนี้นะฮะ ถ้าเห็นความเอียงของมันเห็นปะเนี่ย มันเอียงๆเนี่ยครับ เลนส์อยู่ข้างนี้ใช่ปะ แล้วความวายของเลนส์เนี่ย ใช่ไหม มันมากับ slope ที่มันเอียงพอดีนะครับ ไม่บังไม่บังนะฮะ สมมติว่าเราไปรีวิวโรงแรมรีวิวสถานที่อะไรต่างๆ แล้วเรามีเวลาเตรียมตัวเราขอสถานที่เข้าไปขอร้านอาหารไว้ขอโรงแรมไว้อะไรเงี้ยว่าเราจะไปรีวิวนะอะไรเงี้ยการที่ใช้ตัวเนี้ยหรือตัวนี้ก็ดีนะครับมันจะให้ความรู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพมากกว่าอย่างเงี้ยมันก็ดูเหมือนเด็กๆอะแต่สิ่งที่มันได้คือมันได้ความสะดวกอย่างเงี้ยเหมาะกับการถ่าย vlog ซึ่งพี่ใช้แบบใช้ทุกวันได้อะไปไหนก็สามารถใช้ตัวนี้ถ่ายได้เพราะว่าคนจะไม่ค่อยสังเกตเพราะมันเล็กมันเหมือนไม้เซลฟี่เล็กๆอะ แต่ถ้าอันใหญ่เนี่ยมันเหมือนเราไปทำงานอะมันก็เลยเหมาะกับการใช้งานแบบไปทำงานแบบไปรีวิวสถานที่ไปรีวิวอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครแบบอยากใช้ระยะยาวนะ พี่ก็จะแนะนำมันเนี่ยการใช้ระยะยาวคือเราสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือด้วยและสามารถใช้กับกล้อง compact ได้ด้วยเนี่ยซึ่งสมมุติว่ามี2เคสกรณีแรกคือเราใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แล้วแล้วก็ในอนาคตเราคิดว่าเราน่าจะมีกล้อง compact สักตัวอะไรเงี้ยและไม่อยากซื้อใหม่ไม่อยากซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยพี่ว่าตัวนี้คือทางเลือกที่ดีมันสามารถใช้งานได้ทั้งกล้อง compact ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือหรือแม้แต่เรามีทั้งสองอย่างบางวันเราอยากเอาโทรศัพท์มาถ่ายบางวันเราอยากจะเอากล้องมาถ่ายหรือบางทีนะครับเวลาเราไปถ่ายงานแล้วกล้องที่เราใช้งานอยู่เนี้ย มันเกิดแบตหมดหรือมันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นมาเป็นอุบัติเหตุกับกล้องและเรายังจำเป็นต้องถ่ายงานอีกอยู่เราก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือมาติดกับตัว gimbal ตัวนี้ได้ จากการใช้งานจริงๆก็อันใหญ่ก็ได้เปรียบกว่าอันเล็กอยู่แล้วนะคือความ smooth ของมันก็มีค่อนข้างมากกว่าแล้วก็ความเรียกนะ variable ความยืดหยุ่นในการใช้งานหรือความสามารถในการใช้งานมันก็มีมากกว่านะครับมีมากกว่าอันเล็กแต่ถ้าถามว่าใช้อันเล็กเนี่ยเพียงพอไหมก็เพียงพอนะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกพี่ก็ใช้อันเล็กทุกวันแต่ถ้าไปออกงานไปรีวิวสถานที่ไปอะไรก็พี่ว่าอันใหญ่น่าจะทำให้คือมีความน่าเชื่อถือ มากกว่า ถ้าใครอยากจะดูภาพ footage นะครับถ้าใครอยากจะดูภาพการทดสอบนะฮะลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับโอเคถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ